สำหรับช่วงของแหม่มก็เป็นช่วงเก็บความรู้นะคะ วันนี้แหม่มก็จะเอา เกี่ยวกับ เคยสงสัยไหมว่าเวลาเราเข้าโรงพยาบาลอ่ะเหมือนเวลาเคสบางเคสทำไมเราต้องสำรองจ่าย เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามารู้กันว่าทำไมถึง ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะค่ะ มันก็จะมีอยู่ก็คือ สมาชิกสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาล และส่งเบิกภายหลังในกรณีมีอยู่ทั้งหมด4กรณีนะคะ กรณีที่1ก็คือสถานพยาบาลที่เข้ารับการรักษาอยู่นอกเครือข่ายนอกเครือข่ายก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นไม่ได้ โคกับบริษัทเราเลยประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้อ2กรมธรรม์อยู่ในระหว่างการขอตรวจสอบประวัติการรักษาย้อนหลัง เพื่อตรวจสอบสภาพที่เป็นมาก่อนการเอาประกันภัยซึ่งอาจจะถูกระงับสิทธิ์ การรักษาพยาบาลชั่วคราว ในการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องในแต่ละโรค นะคะ ข้อ3ก็คือการรักษาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการรักษาติดตามอาการหมายถึงว่าสมมุติว่าเราเป็นโรคอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้มันมีหมอต้องการ ติดตามอาการก็ดูขึ้นอยู่ว่ากรมธรรม์ว่าเราซื้อกรมธรรม์แบบไหนนะคะ4กรมธรรม์ถูกระงับสิทธิ์การใช้งานชั่วคราวอย่างเช่นเหมือนกรณีบางทีอาจจะ จ่ายดิวไม่ตรงเลยประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะคือ4ข้อที่เวลาลูกค้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือว่าส่งเบิกภายหลังในประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับ รายการใดบ้างที่ประกันไม่คุ้มครอง อันนี้มันก็มันจะมีอยู่3กรณีนะคะ ก็คือรายการที่ระบุในข้อยกเว้นทั่วไปของกรมธรรม์อย่างเช่น ยาวิตามินต่างๆแร่ธาตุอาหารเสริม นมเวชภัณฑ์2แล้วก็การรักษาที่ยังอยู่ในระหว่างการทดลอง การรักษาเพื่อความสวยงาม หรือว่าโรคที่เป็นแต่กำเนิดหรือพันธุกรรมนะคะแล้วก็ความวิตกกังวลความเครียดเป็นต้น แล้วก็เราก็สามารถที่จะไปศึกษาดูในกรมธรรม์ของแต่ละแบบที่เราซื้อไว้นะคะ แล้วก็ข้อ2 ส่วนเกินสิทธิความคุ้มครองภายใต้เงื่อนไขของกรมธรรม์นะคะ ของกรมธรรม์ผลประโยชน์ที่เรามีอยู่นะคะ ข้อ3ข้อยกเว้นส่วนบุคคลหรือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากสาเหตุของโรค ข้อยกเว้นนั้นๆอันดับแรกเราก็ต้องย้อนไปดูกรมธรรม์เพราะเหมือนเวลาเราซื้อกรมธรรม์ประกันอย่างเนี้ย ที่เรารู้กันบางลูกค้าบางครั้งคือ คิดว่าเรามีประกันชีวิตแล้วเราสามารถที่จะเบิกได้หมดในประมาณนี้ แต่เอาจริงๆอ่ะมันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปนำเสนอในการที่จะ ขายแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพให้กับลูกค้า แนะนำให้เขาได้อ่านรายละเอียดในกรมธรรม์ แต่ละแบบแต่ละเล่มที่เขาซื้อไปนะคะ ค่ะ สุดท้ายของแหม่มก็ จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ